รายการสภาโจ๊ก เป็นรายการที่แสวงหาเฉพาะความบันเทิงเท่านั้น อย่าดราม่าเพราะมาม่ากินเยอะๆอาจทำให้ร่างกายขาดสารอาหารได้
ผมไม่นึกเลยนะครับทุกวันนี้ที่ก็หากันอยู่ในสภานี่พี่กำลังคิดต้องการอะไรจากตัวผมครับ มาพูดอย่างนี้กับผมไม่ได้นะครับผมที่เคารพพี่ก็วิ่งเข้าไปหาวิ่งเข้าไปไหว้เข้าไปกอดนี่ด้วยความรักท่านประธานที่เคารพครับพ่อแม่ผมได้ทำนาครับท่านประธาน
ท่าน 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 ท่าน
ก็ไม่ไม่ไม่ต้องแล้วครับ
มาพูดอย่างนี้กับผมไม่ได้ครับท่านประธานครับ
ท่านท่านประธานครับ
ครับเข้าใจแล้วครับท่าน
ด้วยความเคารพครับท่านประธานครับ
ท่านประธานครับที่ผมจะเอาเชื้อมานี่จากท่านณัฐวุฒิเนี่ยเพื่อมาวิจัยและรักษาครับท่านแต่ไปคิดเลยเถิดอะไรครับ
ครับ ท่านนั่งลง ครับ
เพราะท่านกับท่านอุสมานเป็นกันอยู่สองคนนะครับผมก็จะมาวิจัยรักษาก็เท่านั้นเองแหละครับ
อ่าท่านท่านราชเกตครับท่านท่านอย่าได้โยนไปให้ใครนะ
ท่านประธานนะ
ไม่งั้นต้องประท้วงกันอยู่อย่างนี้นะ
อ่ามันมันจำเป็นนะ
ท่านอุสมานแค่เฉพาะประเด็นที่ถูกเสียหายนะ
คือผมถูกพาดพิง อันนี้จะพูดอะไรก็ตามแต่ครับพี่รัชเขตด้วยความเคารพ แต่โปรดได้สำนึกว่าผมเป็นลูกหลานเจ้าเมืองพัทลุงครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ท่านประธานผมต่อนะฮะ
ครับท่าน
ท่านประธานครับ
ท่านท่านราชเขตท่านตอบไปนะครับ
ไอ้ผมต่อนะฮะ
มันมันมีผู้ประท้วงเยอะแล้วครับแล้วท่านไม่เสียหายตรงไหนแล้วครับ
บ่บ่ได้
ครับครับ
บ่ได้ประท้วงอย่างไร
ผมผมคิดให้ท่านแทนแล้วว่าไม่ท่านไม่เสียหายเลย
ครับครับ
นะท่านนั่งลงนะครับ
ก็บ่มีเสียหายเขาจะบอก
ไม่ไม่ยากครับท่านปล่อยน้ำหนักตัวลงไปบนเก้าอี้เลยครับ
ครับผม
ท่านประธานครับขออนุญาตพูดนิดเดียวครับ
ท่านประธานครับ
ครับท่านท่านสมชาย
ท่านประธานครับผมสมชายครับสมาชิกสภาโจ๊กจากร้อยเอ็ด ในฐานะ รัฐมนตรีช่วย ผมเหลือทนแล้วครับท่านประธาน
เหลือมากไหมครับ
เหลือนิดเดียว แล้วท่านประธานปล่อยให้เละเทะอย่างนี้ได้ยังไง รัชเขตก็ทนเหลือเกิน รัชเขตบอกเสียว่ารัชเขตไม่มีน้องหน้าตาแบบนี้ อย่างณัฐวุฒิเนี่ย จะได้เลิกประท้วงสักที ก็แล้วไปเกี่ยวอะไรล่ะพ่อก็ทำนาที่ย่าทำนา ที่บ้านหนองฮีครับท่านประธานครับ
ไม่ต้องเลยล่ะครับไม่ต้องเลยครับผมผมรู้แล้วครับญาติท่านจะมาอีกแล้ว
ฮะ
ญาติญาติท่านจะมาอีกแล้วท่านนั่งลงนะครับ
ครับครับ
ครับทิ้งตัวลงไปตามแรงโน้มถ่วงของโลกเลยครับ
ผมไม่ได้ว่าอะไรเลยท่านประธานครับช่วยดูแลฝากถึง
ผมผม
ครับ
ท่านณัฐ
ใช้ใช้
ครับ
วุฒิผมไม่ได้พาดพิงอะไรเลย
สิทธิ์พาดพิงครับ
ผมจะไม่อนุญาตให้ใครพูดถึงญาติอีกแล้วนะ
ท่านประธานครับใช้
ท่านประธาน
ท่านท่านอุตมานท่านต้องให้ได้ประโยชน์กับเนื้อเทปนะ
ได้ประโยชน์ครับท่านประธานครับ เราก็เป็นปัญญาชนด้วยกันทั้งนั้น ผมให้เพื่อนสมาชิกได้ทำความเข้าใจนิดหนึ่งครับท่านประธาน ถ้าเปรียบเสมือนประเทศของเราเป็นร่างกายครับท่านประธาน สภานี้ก็เหมือนถุงอัณฑะ
แล้วผมผมจะเป็น
แล้วก็ เพื่อนสมาชิกสภาโจ๊กทุกคนนั้นเปรียบเสมือนเชื้ออสุจิ ท่านประธานก็เปรียบเสมือนท่อปัสสาวะ เพราะฉะนั้นตัวอสุจิบางตัวที่มันไม่เกิดประโยชน์เนี่ยท่านประธานต้องหนีบเอาไว้อย่าให้มันออกมาท่านประธาน ผมขอฝากไว้แค่นี้ครับ
ผมว่าเวลาเราก็มีมากนะ ท่านอยู่แถวองครักษ์ไม่ควรจะมาพูดเรื่องนี้นะ ท่านราชเขตเดี๋ยวท่านรีบสรุปด้วยนะครับ
ท่านประธานครับ ผมจะสรุปแล้วครับ แต่ก่อนอื่นครับเมื่อกี้ท่านสมชายบอกว่า บอกท่านณัฐวุฒิบอกว่าประกาศเลยครับว่าไม่เป็นน้อง ผมต้องขัดใจท่านสมชายครับ เพราะคนหน้าตาดีอย่างเราอยู่ในสภาก็มีอยู่สองคนเท่านั้นนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมพูดถึงท่านณัฐวุฒิกับผมนะฮะ ท่าน
ท่านท่านราชเขตท่านอภิปรายยังไงครับถึงมีผู้ประท้วงกันทุกวินาทีอย่างนี้นะ
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันละครับ
ไม่ขอนิดเดียวท่านประธานนะ
ผมไม่รู้จะโทษใครแล้วครับเรื่องนี้
มันไม่ต้องโทษใครครับข้อเท็จจริงมันปรากฏครับท่านประธานนะ ว่าไอ้คนที่มีหน้าตาดีนะมีแค่สองคนเนี่ยมันไม่จริงครับ เพราะผมก็หน้าตาดีครับ
ผมว่าใครมันจะหล่อเล็กๆน้อยๆนี่อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะครับ
นะครับ
ท่านกับผมท่านทำใจแต่เราก็รู้กันอยู่ว่าเราหน้าตาดีท่านนั่งลงเถอะครับ
ครับเพราะฉะนั้นไม่ควรพูดเรื่องนี้สงวนสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว
ครับเราเราต่างคน
ผมเดินเข้ามาเมื่อกี้นะครับมาประชุมนี่ ผู้หญิงบางคนกรี๊ดเลยครับท่านประธานผมเนี่ย
ท่านจะไปเดินเหยียบเท้าก็ตรงไหนล่ะครับ
ไม่ใช่
ผมหวังว่าคงจะไม่มีผู้ประท้วงอีกแล้วนะครับท่านราชเขตสรุปได้ครับ
ผมอยากสรุปเป็นบทกลอนครับ เพื่อฝากไปถึงพี่น้องชาวบ้าน คราวต่อไปเลือกตั้งสมาชิกสภาโจ๊ก ขอให้พินิจพิจารณาดังบทกลอนของผมอย่างนี้ครับ เลือกผู้แทน สูงยิ่ง พึ่งพิงยาก เลือกผู้แทน ลำบาก มากสงสาร เลือกผู้แทนใบ้บ้า น่ารำคาญ เลือกผู้แทน อันธพาล บ้านวุ่นวาย เลือกผู้แทนซื้อคะแนน แสนเศร้าโศก เลือกผู้แทนไม่ทันโลก โชคสลาย เลือกผู้แทนไร้ความรู้ อยู่เพื่อตาย เลือกผู้แทนบ้าเสี่ยงทาย วายชีวิน เลือกผู้แทนค้ายา ประชาชอบ เลือกผู้แทนกลับกรอก หลอกไม่สิ้น เลือกผู้แทนขี้ขลาด ชาติจมดิน เลือกผู้แทนโกงกิน ชาติสิ้นเอ่ยพูดจบช่วยปรบมือครับ
ขอบคุณท่านราชเขตนะครับขอบคุณมากครับ ในช่วงนี้นะครับผมขอคั่นรายการนิดหนึ่งครับเพื่อที่จะขอบคุณผู้สนับสนุนสภาโจ๊กของเราครับ ถ้าท่านต้องการสินค้าโซนี่ครับนึกถึงร้านมันติเอวีนะครับเป็นร้านที่บริการดีที่สุดและมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับอยู่ในขณะนี้ครับ ลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญผู้แทนของผู้นำฝ่ายแค้นท่าน อุสมานลูกหยีครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพ กระผมอุสมานลูกหยี สมาชิกสภาโจ๊กในระบบบัญชีรายชื่อ สมาชิกเพื่อนผู้อภิปรายซึ่งลงไปเมื่อสักครู่นี้นั้น ผมพูดตรงครับท่านประธาน ได้มาตีสองหน้าแบบหน้าไม่อาย มือถือสากปากอมครกครับท่านประธาน
ท่านท่านอมมาตั้งแต่คราวที่แล้วเลยเนี่ย
ครับ เห็นไหมครับ ปากกว้าง เหมือนกับท่านรัฐมนตรี ครั้งที่แล้วผมอภิปรายไปว่า มีการทำมาหากินกันอย่างเป็นเครือข่าย จนกระทั่งอาทิตย์นี้มีการประชุมกันอีกรอบหนึ่งท่านประธานครับยังไม่ได้ชี้แจงให้มันชัดเจนในสิ่งที่ผมกล่าวหา นอกจากขี่ม้าเลียบค่าย ตีรวนไปข้างๆคูๆเท่านั้นเอง ท่านสมชายหนองฮี ปกป้องตระกูลท่านนักหนา วันนี้ ผมจะทำให้ท่านสำนึกให้ได้ แต่คงจะยากครับ เพราะผมดูแล้ว รัฐมนโท รัฐมนโทช่วย แล้วก็พวกสุนัขรับใช้ทั้งหลายนั้น ท่านครับ
ท่านท่านจะใช้คำแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับมีผู้ประท้วงอย่างที่ผมคาดไว้จริงๆนะครับ ท่านสมภาคประท้วงครับท่าน
ครับ
เชิญครับ
ท่านประธานสภาโจ๊กครับ กระผมสมภาคชูโชติจากจังหวัดเชียงใหม่ ขอให้เปลี่ยนสุนัขเป็นหมาเถอะครับท่านครับ
ท่านจะท่านจะซาดิสมากไปไหมครับเนี่ย ผมไม่มีผู้ประท้วงเลยครับเพราะว่าท่านก็ทำหน้าที่ได้สุดๆแล้วล่ะครับ เชิญท่านอุสมานต่อแล้วครับ
มันคงจะทำให้สำนึกละอายากครับท่านประธาน แล้วดูหน้าแต่ละคนก็เกลี้ยงเกลาครับท่านประธานดูสิครับ เหตุผลเพราะว่า หนวดนี่ครับท่านประธาน มันขึ้นมาไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะขนมันไม่สามารถแทงหน้าด้านด้านนี้ขึ้นมาได้ครับท่านประธาน ท่านประธานครับ ผมได้ไปเก็บภาพ
ผมว่าท่านอุสมานคนเดียวก็เต็มที่แล้วนะครับ
คือ ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิใสยเกื้อครับ ไม่ฝ่ายแค้นครับประธานโทษผมประท้วงฝ่ายรัฐบวมครับหลับกันหมดแล้วแหละครับ สุนัขรับใช้ก็แล้วหน้าด้านก็แล้วยังไม่ประท้วงอีก มันเกิดอะไรขึ้นครับท่านท่านประธานครับ
ท่านท่าน
ท่านประธานครับในทางกฎหมายเนี่ยการนิ่งเฉยถือเป็นการยอมรับ ท่านยอมรับได้ยังไงครับ
ครับท่านไม่คิดว่าเขากำลังรวบรวมอยู่บ้างเหรอครับ
รวบรวมไม่ได้รวบรวมแล้วผ่านพอยกขึ้นมาประท้วงแล้ว timing ไม่ได้ครับท่านประธาน
ครับครับประท้วงแล้วครับ
ต้องต้องประท้วงเลยครับ
ประท้วงแล้วครับท่านท่านสมภาคขอให้เกี่ยวกับประเด็นที่ถูกพาดพิงนะ
เรื่องนี้เลยครับท่านฮะเป็นเรื่องเรื่องสุนัขรับใช้นี่แหละครับท่าน คือขอเขาเปลี่ยนไปแล้วว่าเป็นหมาแทนนะฮะ ก็คืออยากสามถามว่าเป็นสุนัขหางสั้นหรือหางยาวครับที่เป็น เป็นสุนัขรับใช้ครับถ้าหางสั้นเป็นหมาฝรั่งฮะ ถ้าหางดาบหมาไทยจะให้ผมเป็นสุนัขรับใช้แบบหางสั้นหรือหางยาวครับบอกมาครับ
ท่านอุสมานครับ ที่ท่านว่าไปท่านต้องให้รายละเอียดด้วยนะ
ครับท่านผ่านไปเลยครับท่านประธานเข้าเนื้อหานะ ท่านท่านครับ ผมได้ไปค้นภาพท่านสมชาย ในอัลบั้มเก่าๆครับท่านประธาน ตั้งแต่สมัยเป็นเด็ก ได้มาสองภาพครับ ท่านประธานดูนะเพื่อนสมาชิกดู ภาพทางด้านขวามือนี่ครับท่านประธาน เหมือนลูกกรอกไม่มีผิดนะครับท่าน เขาหน้าไม่เปลี่ยนนะ ท่าน สมัยนั้นเนี่ยขาดนมฮะทานน้ำเปล่าอยู่หลายเดือน ท้ายที่สุดตัวแห้งครับท่านประธาน มีคนใจดีครับท่านประธาน ได้บริจาคนมฮะ ให้เด็กชายสมชายหนองฮี ภายในระยะเวลาไม่เท่าไหร่ครับเด็กชายหนองฮีอ้วนท้วนสมบูรณ์
ท่านประธานครับ
ท่านอุสมานครับท่านสมชาย
ท่านประธานฮะ เสียหายครับ
เสียหายนะครับ และท่านมีข้อแก้กล่าวหาอะไรบ้างไหมเนี่ย
ท่านประธานที่เคารพผมสมชายหนองฮีจากร้อยเอ็ดขออนุญาต เอ่ยถึงท่านอุสมานลูกหยีขอประทานโทษที่เอ่ยนาม ท่านประธานจะเห็นว่าท่านอุสมานนั้นเนี่ย ได้นำข้อมูลนะครับ มีการตัดต่อภาพ แล้วเอาเรื่องที่ผมยังเป็นเด็ก มาพูด แล้วพูดไม่พูดเปล่ายกเป็นคุ้งเป็นแค่ว่าเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นอย่างนี้ ท่านประธาน ผมนี่เกิดก่อนอุสมานลูกหยี หลายปี แล้วนี่ไปรู้เรื่องรายละเอียดโกหกคำโตกลางสภาครับท่านประธานครับ เป็นไปไม่ได้
จะจะให้ถอนไหมครับเนี่ย
ถอน
ท่านท่านต้องถอนว่าภาพนี้เนี่ย ไม่ได้มีเกี่ยวข้องกับความเสียหายอะไร
ท่านตัดต่อถอนครับ ถ้าท่านไม่ถอนท่านจะต้องเจอศึกหนักจากพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่
ท่านท่าน
ไอ้ภาพโกหกกลางสบายอย่างนี้พ่อใหญ่ยอมได้ยังไง
พ่อใหญ่มีความเห็นในเรื่องนี้นะฮะ
ก็ ความเห็นก็เหมือนเหมือนกันนะลูกนะ
ครับท่าน ครับก็กินกินความหมายไปมากแล้วครับ เชิญเชิญเลยครับ แล้วพ่อเติ้งด้วยครับพ่อเติ้ง มีความเห็นต่อเนื่องจากพ่อใหญ่เนี่ย
เอ่อ ด้วยความเคารพท่านประธานครับ ผมว่าพ่อใหญ่นะฮะ หรือว่าท่านฝ่ายรัฐบวมนะเปลี่ยนที่ปรึกษาใหม่ดีกว่า เพราะลุกขึ้นมาแต่ละครั้งไม่มีเนื้อหาสาระอะไรเลยนะ เขาปรึกษาไม่ได้ท่านเป็นที่พึ่งของฝ่ายรัฐบวมไม่ได้ครับผมว่าท่านลาออกไปเลยดีกว่า ขอบคุณครับท่านประธานครับ แค่นี้เลยครับ
ขอบคุณนะครับ ท่านอุตมานท่านอภิปรายต่อนะครับ
และนี่ครับ ถ้าท่านสำนึกในสิ่งที่ผมพูดในวันนั้นนะครับ สมัยท่านเป็นเด็ก ท่านประธานครับอาการอย่างนี้ก็ไม่เกิดขึ้น ภาพนี้ ใส่สูทสีดำ ลักษณะแว่นหน้าตานี่ผมไม่ตัดต่อครับ นี่คือภาพจากหนังสือพิมพ์ นี่คือภาพที่ผมได้มาจากนักข่าวที่ไปแอบถ่าย ท่านสมชายแอบกินใต้โต๊ะครับท่านประธาน แอบกินใต้โต๊ะ ท่านประธานที่เคารพครับ ถ้าเกิดว่า